โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ บูรณาการความร่วมมือเดินหน้ารณรงค์ให้ความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคมะเร็งแก่ประชาชน จัดบริการวิชาการโครงการรณรงค์เนื่องในวันมะเร็งโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Stand up to CANCER Together ภายใต้ธีม Close the Care Gap ลดวิกฤตปิดช่องว่าง ลุกขึ้นสู้มะเร็งไปด้วยกัน ร่วมรณรงค์ลดวิกฤตโรคมะเร็งในประเทศไทย พร้อมผลักดันและร่วมมือกับหน่วยงานภาคี เครือข่ายที่มีส่วนสำคัญ ในการขับเคลื่อนนโยบายป้องกันและควบคุมโรคมะเร็งแห่งชาติของประเทศไทย เพื่อร่วมกันลดวิกฤตปิดช่องว่างให้คนไทย สามารถเข้าถึงการป้องกัน ดูแลและรักษาโรคมะเร็งที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียม โดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุรศักดิ์ลีลาอุดมลิปิ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ เป็นประธานเปิดกิจกรรม พร้อมด้วยภาคีเครือข่ายร่วมรณรงค์จากทางสถาบันมะเร็งแห่งชาติ สมาคมมะเร็งนรีเวชไทย สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช สำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร โดยศูนย์บริการสาธารณสุข ห้าสิบสาม ทุ่งสองห้อง สโมสรนักศึกษาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ บริษัทซาบีน่าจำกัดมหาชน โดยงานจัดขึ้นที่ชั้นหนึ่ง โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ขนาด สี่ร้อย เตียง ถนนแจ้งวัฒนะเขตหลักสี่ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็ภูมิใจมากๆค่ะที่ได้มาร่วมงาน แล้วก็รักเองก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ผู้ป่วยมะเร็งเต้านมด้วยโอ้โฮแบบว่าสนุกมากๆน้องๆเขาจอยกันมากเลยค่ะแล้วก็วิธีมีพี่ๆเขาแบบว่าช่วยบอกวิธีการเย็บแล้วก็ค่อนข้างที่จะง่ายค่ะเพราะว่าทางซาบีน่าเขาผลิตตัวโครงของเต้านมเทียมมาได้ดีมากๆทำให้แบบว่าวิธีการเย็บก็คือง่ายขึ้นแล้วก็มีน้องๆคอยให้คำแนะนำด้วยค่ะเลยค่ะ ครั้งแรกเลยใช่ตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่เคยแบบไม่คือเรารู้สึกว่าแบบมันอยู่ไกลตัวเรามากๆเรื่องของมะเร็งเต้านมแต่จริงๆมันเป็นเรื่องที่ไกลใกล้ตัวเราสุดๆเลยแล้วก็ได้มาใกล้ชิดแล้วก็ได้มาศึกษาแล้วก็ได้มาเรียนรู้เพิ่มเติมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมัน <tsk> ควรที่จะแบบศึกษามันมากขึ้นจริงๆเอ่อส่วนตัวมีคุณคุณคุณน้าที่บ้านค่ะเขาเป็นมะเร็งเต้านมแล้วก็ได้ได้ตัดเต้านมไปแล้วได้ตัดเต้านมไปแล้วก็เราก็ได้คลุกคลีอยู่กับท่านอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ต้องคือเราต้องบอกเลยนะคะว่าผู้ป่วยที่เขาเป็นมะเร็งเต้านมอะเขาต้องการกำลังใจแล้วบางคนอะบางคนเขาสูญเสียความมั่นใจไปในเรื่องของการต้องตัดเต้านมแล้วเราก็ดีดีใจมากๆที่มีโครงการแบบนี้ในการทำเต้านมเทียมให้กับผู้ป่วยให้เขาเกิดความมั่นใจมากขึ้นค่ะอย่างแรกเลยนะคะก็คือสู้ๆค่ะเพราะว่าทุกอย่างรักรักคิดว่ามันมีมันมีทางออกแล้วมันแล้วเราก็มีอ่าทางการแพทย์ทางแพทย์ของเราก็แบบไปพัฒนาไปไกลมากๆแล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะก็ให้สู้ๆค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้
เมตานิวส์ ครบสดทุกข่าว